ครับมาคลิปนี้เป็นแนวทาง ทั้งฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาของแม่น้ำหนึ่งครับเป็นเลขปิงปองน้องสมายนะครับเนาะเป็นเลขตัวนี้ครับ เอาเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อขอบคุณแนวทางจากแม่น้ำหนึ่งนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
วันทาสตนาคาไทยลอมจิตรวมใจเธอไทยบูชา นาคาเจ็ดพระองค์ทรงมาแดนจตุมมหาราชิกานภาลัย เสด็จดุจดาวดวงดาราเกลือไกล น้ำแห่งนาคไทยพญาสตานาคา องค์พญาสันโทนาคราชเจ้านาเงินเอกนาคเงาประธานเจ้า